น้องคะทำไร
รอเพื่อนค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อไมค์ค่ะ
หนูกล้าคีหน้าสดไหมกลางสยามเนี่ยกล้าปะ
เนอะไม่ค่ะ
แต่พี่มีพันหนึ่งให้หนูกล้าปะ
เอาค่ะ
ถ้ากล้าขอเลยค่ะ อุปกรณ์เริ่ม
เสร็จแล้วค่ะพี่สดพอไหมคะ
นี่สดแล้วเหรอคะ หนูคิดว่าหน้าที่หนูเช็ดเนี่ยมันสะอาดหรือยัง
ผมว่าก็สะอาดนะคะ
โอเค งั้นพี่มีตัวทดสอบ เริ่ม cleansing ธรรมดายังทำได้ไม่ดีพอนะคะ หลังล้างหน้าก็ต้องใช้โทนเนอร์เพื่อเตรียมผิวอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาค่ะเงินพันหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็พี่มี บี เค Acne Toner ให้ไปด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าน้องกล้าโชว์หน้าสด พี่ให้เลยค่ะพันหนึ่ง
เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เลย
สยาม
ใช่
ได้ค่ะ
clean หน้ากันค่ะ น้องคิดว่าการเช็ดหน้าแค่นี้สะอาดพอหรือยังคะ
น่าจะพอแล้วนะคะ
พี่มีให้ test อีกตัว บี เค Acne Toner ตัวใหม่ล่าสุด นอกจากเป็นโทนเนอร์แล้วก็ยังเป็นน้ำตบด้วยนะคะ แต่ว่าตบที่นี่ก็คงไม่ไหว นี่ค่ะ แค่เช็ดหน้าสะอาดอย่างเดียวไม่พอจริงก็ต้องมีโทนเนอร์ด้วยนะคะ
เมื่อกี้พี่ใช้อะไรอะคะหนูขออีกรอบไหม
อ๋อ บี เค Acne Toner ค่ะ packaging ใหม่ด้วยนะคะเลิศๆเลยตัวนี้รักเลย เอาไปเลยค่ะ ตามสัญญา หนึ่งพัน
ขอบคุณ
แล้วก็มี บี เค Acne Toner ให้นะคะ เอาไปลองใช้ดู น้องคะ น้องกล้าโชว์หน้าสดไหมคะ
ไม่กล้าค่ะ
ไม่กล้า ไม่เป็นไร งั้นพี่มีของให้อ่ะหนูเอา
ว้าว
บีเคไปใช้แล้วกัน รู้จักไหมคะแบรนด์ บีเคนี่เนี่ยก็คือจะเป็นมาร์คสิวนะคะกับเซรั่มเผื่อวันไหนอยากจะโชว์หน้าสดกับพี่
รู้จัก เออ ได้เลย
อุ๊ย น้องคนข้างหลังหุ่นดีจัง ไปดูค่ะ สวัสดีค่ะ น้องกล้าโชว์หน้าสดไหมคะ อุ๊ย น้องกล้าโชว์หน้าสดพี่ให้เลยค่ะพันหนึ่ง
นี่หนูก็ว่าหนูหน้าสดแล้วนะคะ
กล้าไหมคะ
กล้าค่ะ
ได้เลยค่ะ ไป พี่ขอแบบสะอาดเลยนะคะ เริ่มค่ะ คิดว่ามันสะอาดหรือยังอะคะ
ก็สะอาดแล้วนะคะไม่ค่ะ
แต่ว่าพี่เช็ดแล้วยังเจอคราบเนี่ย พี่ขอลดเหลือห้าร้อยได้ปะ
หนูว่าไม่เจอแน่นอนค่ะ พี่ใช้อะไรอะคะ
บี เค Toner ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุด รับรองหนูเหลือห้าร้อยแน่ นี่ค่ะ ยังไม่หมดเลยอะ
นี่ยังเช็ดไม่สะอาดอีกเหรอคะ
ไม่สะอาดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายของการทำความสะอาดหน้า ก็ต้องโทนเนอร์นะคะ นี่ค่ะ รางวัลกล้าโชว์หน้าสดของน้อง และพี่มี บี เค Toner ให้นะคะ เอาไปลองใช้ค่ะ เจอป่านที่ไหนระวังไว้นะคะ เดี๋ยวป่านจะชวนคีนหน้าสด เฮ้ยร้อนจัง